พี่ไม่เคยเจอทนายตุ๋ยเลยนะคะพี่ไม่เคยเจอเขาเลยณวันนั้นพี่เจอเขาเขายืนอยู่ 5-6 คนพร้อมกับภรรยาเขาพี่ก็เดินมาคนเดียวเดินมาแล้วเขาก็พี่ก็เห็นว่า แบบมีกลุ่ม 5-6 คนเนี่ยมองพี่อยู่ แล้วพี่ก็หันขึ้นไปมองอยู่ๆทนายตุ๋ยก็ตวาดพี่ว่ามึงมองอะไร ตวาดแบบเสียงดังมากมึงมองอะไรพี่ก็แบบเอากล้องขึ้นมาถ่ายเนี่ยแล้วทนายตุ๋ยก็แบบรีบเดินเข้าไปข้างใน พี่ก็ยังงงว่าร้องพี่ละเมิดอำนาจศาลได้ยังไงคือเขามาด่าพี่ก่อนว่ามึงมองอะไรตะโกนมาพี่ไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอเขา แล้วก็ไปหน้าห้องพิจารณาคดี 402 ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ทั้งเมียเขาและทนายตุ๋ยด่าพี่ว่าอีเหี่ยวอีแก่
เมียเขานี่คือเมียใคร
ภรรยาทนายตุ๋ยค่ะพี่ก็ไม่เคยเจอเขาเพิ่งเจอเขาวันนั้นครั้งแรกด่าพี่อีเหี่ยวอีแก่อีไม่มีมารยาทอีน่ารังเกียจอันเนี้ยทนายธรรมราชเป็นพยานให้พี่ได้ไปสัมภาษณ์ทนายธรรมราชเลย
อ๋อ
แล้วก็ยังมีหน้าไปร้องพี่ละเมิดอำนาจศาลอีกทั้งๆที่ตัวเขาเป็นคนเริ่มด่าพี่ก่อน